BJ5 ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะทีมของผมใช้อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะฮะจากตัวทีม บี เจ ในรอบที่แล้วนะครับก็สำหรับในรอบนี้นะก็มีการพัฒนาแล้วก็มีการแบบเพิ่ม monster บางตัวที่เป็น key สำคัญเข้ามาในทีม บี เจ ห้า ของผมนะก็เดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมของ บี เจ ในปี สองพันยี่สิบสาม อีกทีนึงก็แล้วกันนะครับก็มันก็อาจจะมี monster บางตัวที่สามารถแทนที่กันได้ ก็อยากให้เอาข้อมูลนี้มาอัปเดตให้เพื่อนฟังกันนะครับเอาละสำหรับทีม บี เจ ห้านะครับก็หรือว่าเจ้าตัวมังกรสามหัวเนี่ยก็เป็นคอนเทนต์สำคัญคอนเทนต์หนึ่งเลยนะที่เพื่อนจะต้องหาหินที่เรียกว่าหิน Grindstone นะผมหรือว่าหิน Memorial Stone นะครับซึ่งเจ้าหินพวกนี้มันก็เป็นหินที่เราจะเอาไว้แบบเอ้ยตี stat rune บวกเพิ่มนะครับหรือว่าจะไม่ว่าจะเป็นการแบบ convert หรือว่าแปลงนะครับผมค่า option ที่เราไม่ต้องไม่ต้องการนะครับให้กลายเป็น option ที่เราไม่ไม่ต้องการมากไปใหญ่ไม่ใช่ ให้กลายเป็น option ที่แบบว่าดีขึ้น แล้วก็เหมาะสมกับ monster ของเรามากขึ้นไปในแนวทางต่างๆนะฮะซึ่งทีม บี เจ ห้า เนี่ยก็เป็นทีมที่เราก็จะได้ใช้ในการที่จะฟาร์มเจ้าตัวหินพวกนี้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ในขั้นที่หนึ่งนะครับผมในขั้นที่หนึ่งนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบไอ้เพิ่งเริ่มจะทำทีม บี เจ ห้า นะก็ทีมที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือทีมซ้ายสุดเลยนะครับคือทีมซ้ายสุดนะด้านด้านนี้นะฮะทีมซ้ายสุดนะครับผมก็สามารถที่จะทำแล้วก็เอาไปร่วมกับปาร์ตี้เข้ากับ เพื่อนๆทีมอื่นๆได้นะครับอันนี้ก็ทำให้แบบเอ้ยมันก็พอใช้งานได้ในช่วงแรกๆอย่างรวดเร็วนะครับตัว key สำคัญของทีมซ้ายสุดเนี่ยนะครับก็มันจะเริ่มต้นด้วยจากอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือเจ้าตัว Cowgirl เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่แบบยิงให้ให้เปิดเกราะแตกก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ฮาปุไฟเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราต้องใส่แบบทำให้มันรอดในใน wave แรกๆได้ แล้วก็สามารถแบบเอ้ย buff นะครับผมทีมของเราด้วย buff ดาบได้ อันนี้คือไม่จำเป็นต้องมีอะไรนะมีแค่ rune ไฟก็พอแล้วก็ rune Will นะครับเนี่ยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญน่ะนั่นก็คือเจ้าตัวจันเซ่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยไม่ต้องออกก็ได้ใส่ rune ไฟกับวิวเอาไว้นะครับรอรอให้มันรอให้แบบว่ามันชุบเพื่อนในทีมที่ตายไปกลับมาปุ๊บอ่าแล้วก็ทุกตัวในทีมก็พร้อมจะลุยต่อประมาณนั้นนะครับก็ทำให้มันรอดจาก wave แรกให้ได้นะเฉพาะตัวตัวมันนะฮะส่วนอีกตัวนึงที่สำคัญอันนี้เป็นตัว key เลยนะที่แบบเพื่อนๆพอจะเล่นทีม บี เจ ห้า เนี่ยหรือว่า บี เจ ห้า เนี่ยต้องมีทุกคนนะครับอ่าก็คืออ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ Emperor ธาตุไฟเนี่ยนะฮะอย่างน้อยต้องอัพ skill นะครับ Start of Apocalypse เนี่ยท่านี้ต้องอัพให้เต็มนะครับเป็นอย่างน้อยนะแล้วก็ rune ก็จะเป็น Rage กับ Will นะครับก็ต้องทำให้ตัวนี้มันรอดไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าเวลาที่เพื่อนในทีมตายขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จะทำให้เจ้าตัวนี้สะสมความรู้ได้เต็ม แล้วก็สามารถที่จะแบบจัดการกับจัดการกับเจ้าตัวสามหัวได้นะครับสองตัวหน้านะครับดาโกล่านี่ก็อันตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะก็คือใส่เป็นใส่เป็นไฟกับวิวแล้วก็ awake ซะด้วยนะครับเพราะว่าเวลาตายเสร็จแล้วเจ้าตัวนี้มันก็จะแบบฟื้นชีวิตกลับขึ้นมาเพื่อที่จะตายอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำให้ เจ้าตัว เจ้าตัว Emperor ธาตุไฟเนี่ยนะครับสามารถที่จะเผาด้วยท่านี้ได้นะท่านี้ไม่มี cooldown นะตราบใดก็ตามที่ความรู้เต็มคือยิงได้เลยนะครับก็สำหรับตัวนี้นะ artifact ที่สำคัญก็จะเป็นนะครับพวก crit damage skill สามอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ เน้นเกี่ยวกับ การทำ artifact สองข้างเนี่ยก็เป็น attack percent ให้ได้เยอะที่สุดนะครับโจมตีตาม crit damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถ้าเป็นไปได้อันนี้คือของของของผมยังพัฒนาได้ ก็คือเดี๋ยวอาจจะแบบเปลี่ยนเป็นพวกแบบทางฝั่งซ้ายอาจจะเป็นแบบเอ้ยเพิ่ม crit damage ในในการโจมตีของฝั่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ดันไปใส่ life drain นะ <laughs> เยอะมากไปหน่อยนึงนะครับอ่าก็อันนี้ก็เป็นทีมด้านซ้ายนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะพัฒนาขึ้นมานะครับผมให้แบบเป็นเป็นเป็นสามทีมนะเพื่อนๆก็ต้องเตรียมอ่าก็ต้องเตรียมขึ้นมาอีก สอง ทีมใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวเรามาดูทีมรีไซเคิลที่ฝั่งขวาก่อนแล้วกัน เรียกว่าทีมรีรีไซเคิลเพราะว่าเป็นตัวที่เอาไว้อ่าเป็นตัวที่แบบว่า monster ทุกตัวเนี่ยได้ rune ใช้ rune แล้วก็อ่าใช้เป็นตัวที่เอามาจากคอนเทนต์อื่นๆนะครับมาใส่เข้าไปนะคารี่เนี่ยก็ทำขึ้นมานะครับอันนี้ลาอกนะครับผมอ่าก็เนี่ยก็เน้น attack เยอะๆอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็มาจากตัวทีมไตคารุนะนะครับผมสำหรับเจ้าตัวแวมไฟที่ผมใช้นะครับเนี่ยก็แวมไฟมันก็จะมาพร้อมกับไตคารุใช่ไหมอ่าเราก็เอาแถวหน้าเป็นไตคารุเป็นตัวแทงไปเลยนะครับก็เป็นอิคารุนะก็คือตัวที่มาจากทีมไตคารุนี่แหละนะครับหนึ่งตัว แต่ว่าด้วยความที่ บี เจ มันไม่สามารถที่จะลงซ้ำกันได้นะครับเราก็เนี่ยใส่เข้ามาตามที่ในตัวคอนเทนต์ที่เราปั้นเอาไว้นะครับก็อินุไฟผมใช้เป็น อี เอ็กซ์ กับ Focus หรือว่าเพื่อนจะใช้เป็นแบบอื่นก็ได้นะครับ เนี่ยก็อีกตัวนึงที่ที่น่าสนใจอันนี้นะครับก็คือเจ้าตัวโครนั่นเองนะเจ้าตัวโครก็ทำ damage ได้รุนแรงด้วยท่าสามสกาได้ แล้วมันก็ยังใส่ rune rage อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ rune shield ก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งในการที่จะทำให้ทีมเนี่ยเหมือนกับว่ามีมีโล่มามาตั้งแต่ตอนเริ่มเกมแล้วก็เหมือนเหมือนเพิ่ม เอช พี มากขึ้น ก็สามารถดูดดูดซับการโจมตีได้รุนแรงนะครับ ตัวนี้นะครับเอามาวางไว้เพื่อตายเท่านั้นสำหรับเฟรียนะครับเราก็ใส่ rune fight กับวิวไปนะฮะพอเจ้าตัวนี้มันตายแต่ว่าเอฟเฟกของ rune fight มันก็จะยังอยู่นะครับก็ให้เฟรียมันตายแต่แรกพอมันตายแต่แรกปุ๊บเนี่ยเพื่อที่จะมันจะล้างทั้งทีมแล้วก็ทำให้ทั้งทีมเนี่ยไม่ติด debuff อะไรที่อันตรายนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูทีมกลางกันบ้าง ทีมกลางเนี่ยมีตัวที่แม้แต่ว่าอยู่เฉยๆก็ได้ buff ขึ้นมาซะอย่างนั้นด้วยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวอสูรไฟตัวนี้นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้าตัวแส้ไฟนะตัวเนี้ยมัน debuff อ่ามันมีการ buff ขึ้นมานะครับจะสังเกตได้ว่าตรง skill สองเนี่ย Burning Swing เนี่ยนะครับมันจะเพิ่ม damage ตาม debuff ที่ศัตรูมีซึ่ง สาม หัวเนี่ยมันก็เป็นมอนอ่ามันก็เป็นมังกรขี้โลกที่มันรวมเอา debuff ทุกอย่างเอาไว้อยู่แล้วนะครับถ้า Burning Swing เนี่ยกระโดดเปี้ยงตบเข้าไปเนี่ยนะฮะรับรองว่าจุกแน่นอนผมทำเป็น Rage กับ Blade นะครับตัวนี้ก็จะมีรีวิวอยู่ในวิดีโอที่แล้วค่อนข้างจะใช้ได้ในหลากหลายคอนเทนต์ด้วยนะครับสำหรับแส้ไฟนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบเอ้ยมีอยู่อย่างเงี้ยก็อยากจะแนะนำให้ปั้นมาเล่นได้ในหลายๆคอนเทนต์แล้วก็ดูรีวิวในวิดีโอที่แล้วด้วยนะครับอ่าอันต่อไปนะครับนี่เจ้าตัวผมก็ยังใช้ลิซ่าอยู่นะฮะลิซ่าก็เป็นแบบโอ้ปาเข้าไปแบบทุก fight เลยนะ <laughs> rune fight เต็มไปหมดเลยนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็คืออ่าสำหรับกลยุทธ์ของ ทีมนี้นะนะครับผมก็จะเปิดมาด้วยการที่ให้เจ้าตัวฟรานเนี่ย buff มาก่อนนะครับ buff ปีก buff ดาบนะฮะแต่ถ้าไม่ได้ก็ตัดเกราะแตกไปก็ได้อะไรประมาณนี้นะนะครับ อ่าแล้วก็ตัวในทีมเนี่ยก็เตรียมที่จะกระโดดทำ damage ปงปังปงปังตามเข้าไปเลยนะครับก็หน้าที่ของเกราะแตกเนี่ยก็จะเป็นทีมทางซ้ายแล้วนะฮะนี่ฮะปึ้งก็เปิดมาด้วยนี่นะอ่าแล้วก็อันต่อไปก็น่าจะเป็นนี่ใช่ไหมฮะเร็วก็ทำอะไรก็ได้โชว์ริวเคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ได้รับ leader skill นะของเนี่ยทั้งการทำพลังโจมตีธาตุไฟจากทีมซ้าย ทีมกลางเพิ่ม cri ทีมขวาก็เพิ่ม cri ธาตุไฟด้วยอะไรเงี้ยก็ทำให้ตัวทีมนี้ก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะก็นี่ครับผมอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะนั่นก็คือเจ้าเลียมนะครับตัวนี้เป็นตัวที่แบบตัว skill ของมันน่ะถ้าศัตรูมีจำนวนเป้าน้อยๆอันนี้คือแบบว่าฟันทะลุ def เลยนะฮะอันนี้ก็คือฟันสี่อ่าอันนี้คือฟันสี่ครั้งนะครับผมถ้าเกิดว่าเนี่ย อ่าอันนี้คือมันโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับถ้าศัตรูมีอ่าอยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูนะครับผมมีน้อยกว่านั้นนะมันก็จะฟันหกทีนะแล้วก็ ignore def หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแบบอันนี้ก็ถือว่า โอ้แรงมากอยู่ทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู damage ในเกมกันผมก็ทำเป็น rage กับวิวนะฮะทำให้มันรอดไปได้ถึง wave สองเพราะว่าอันนี้เป็นคล้ายๆกับว่าเป็น fail safe อะเผื่อแบบเราเผื่อเราจะพลาดอย่างเงี้ยเจ้าตัวนี้มันก็กระโดดเข้าไปฟันให้เราแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับอ่ะก็ rune ก็ประมาณนี้นะอ่ะก็เน้นพวก crit rate อ่า crit dam skill สามอะไรอย่างนี้นะครับริวเองก็มีหน้าที่ในการป้อน branding จากท่าสองนะครับผมเนี่ยแล้วก็สวนกลับเข้าไปนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใช้ริวอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นตัวตัวที่แปะ branding ดีๆก็อย่างเช่นบาบาเลียนธาตุธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยบาบาเลียนธาตุน้ำพวกตัวแปะ branding ก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับเป็นเจ้าตัวโพล่าไฟก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ทำ damage ได้รุนแรงนะเอาละเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ก็เวลาที่เราแบบเอาลงทีม auto อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเนี่ยขยายได้นะฮะเนี่ยปุ๊บขยายได้นะเนี่ยอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะฮะเนี่ยก็คือเนี่ยเพิ่ม buff มาใช่ไหมครับแล้วก็นี่ครับก็ทำกรอแตกทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเจ้าตัว Cowgirl แสงด้านซ้ายเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากทีเดียวนะเห็นไหมฮะ Burning Whip ตีเข้าไปอย่างรุนแรงนะครับเนี่ยแล้วก็เจ้าตัวมังกรพอมากระโดด wave แรกเป้งเป้งเป้งลงมาใช่ไหมครับเนี่ยเรามาดูทางฝั่ง ซ้ายกันนะเรามาดูทางฝั่งทีมด้านซ้ายกันนะเห็นไหมฮะมันก็จะเหลืออยู่เท่านี้นะแล้วก็เนี่ยครับเจ้าตัว Emperor นะครับธาตุไฟก็จะทำ damage อย่างรุนแรงนะครับผมเนี่ยตายแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยๆมาโฟกัสตำแหน่งเป็นทีมๆนะว่าแต่ละตัวทำอะไรบ้างนะครับ อ่าอันนี้ก็รอบแรกจบไปละสามสิบกว่าวินาทีนะครับสามสิบกว่าวินาทีนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับด้านซ้าย นี่ทางนี้นะฮะ เห็นไหมฮะเริ่มมาปึ้งมีตัวตายไปแล้วหนึ่งนะครับความรู้เต็มห้านะครับ เนี่ยก็ Cowgirl ยิงเกราะแตกใช่ไหมครับจังหวะสำคัญคือตรงนี้แหละฮะแล้วก็ถ้าติด branding ด้วยมันก็จะยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลยนะแต่อันนี้ก็คือว่าแค่ติดเกราะแตกอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าแรงแล้วนะ เนี่ยแล้วทีนี้เจ้าตัวแจนเซ่นเนี่ยนะฮะก็จะดึงตัวในทีมกลับขึ้นมานะครับ เนี่ยแล้วพอตัวตัวในทีมตายความรู้ Emperor ก็จะกลับเป็นห้าอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยแล้ว Cowgirl ก็เจาะเกราะแตกไป Emperor ก็ยิงเนี่ยฮะปึ้งทำ Apocalypse เข้าไปนะฮะเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักๆของมันเลยนะสำหรับทีม BJ5 อันนี้คือฝั่งซ้ายนะซึ่งทีมฝั่งซ้ายเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะแบบเอ้ยเอาไปเล่นกับเอ่อเป็นปาร์ตี้กับเพื่อนคนอื่นได้ด้วยสำหรับผู้ที่ทำทีม บี เจ แรกๆนะไม่สามารถทำทีมทีมโซโล่ได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาลองดู ทางฝั่งขวากันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งขวากันบ้างนะครับ ปึ๊บนี่ทางฝั่งขวานะฮะเริ่มมา buff ก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็เนี่ยก็เนี่ยให้เจ้าตัวไทไตคารุหรือว่าพวกนี้ก็เนี่ยทำอ่าทำทั้งอ่าติด branding หรือว่าลากเพื่อนในทีมออกไปทำเกราะแตกแวมไฟก็เร่ง Attack Bar ให้ทีมอะไรอย่างนี้นะครับก็ที่จริงแวมแวมไฟอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำ damage ซะมากกว่าแล้วก็ไม่ต้องทำทีมใหม่ด้วยอันนี้ก็รีไซเคิลมานะฮะ เนี่ยแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็ตายไปแล้วนะอ่าเจ้าตัวเมียไฟก็ตายไปเรียบร้อยแล้วพอเมียไฟตายเสร็จปุ๊บก็ทำการล้าง debuff ให้ทั้งทีมนะครับผมแล้วก็ทำให้ทั้งทีมเนี่ยพร้อมลุยใน wave ที่สองในทันทีนะครับก็เหมือนกับว่าการที่เจ้าตัวมังกรสามหัวเนี่ยพอเลือดมันไปถึงครึ่งนึงมันจะกระโดดใช่ไหมฮะแล้วก็พ่น แบบว่าก็ก็พ่นลมหายใจลงมาใช่ไหมอ่าก็ทีมทางขวาพอกลับมาปุ๊บก็พร้อมจะลุยเลยนะครับแต่เรามาดูทีมกลางกันบ้างทีมกลางก็จะมีตัวที่แบบเอ้ยเอาไว้แจก branding ในจังหวะสำคัญอย่างเช่นอีอูนูอย่างเงี้ยนะฮะเจ้าอดูบิสธาตุลมนะฮะอดูบิสธาตุลมเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัว key ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งในทีมเลยนะเพราะว่าเนี่ยผมก็จะทำให้มันแบบเอ้ยถ้ามันตายใน wave ที่มังกรกระโดดปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับมานะครับผมเนี่ยปุ๊บมันจะกลับมาพร้อมกับการยิง branding ในทันทีนะครับนี่ฮะยิงปุ๊บปรักปรักปรักเข้าไปเห็นไหมฮะโอกาสการติด branding ค่อนข้างสูงมากนะครับสำหรับอีวูโนนะแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะฮะ เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยนะฮะนี่เรามาดูทีมกลางกันอีกนิดนึงส่วนใหญ่ทีมกลางก็จะมีบทบาทหน้าที่สำคัญในการทำ damage ช่วยทีมซ้ายด้วยนะครับแล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะหนักหนาอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็เพื่อนๆอาจจะต้องอคงคล้ายๆคล้ายๆกับว่าจังหวะของการทำเกราะแตกทำ damage อย่างรุนแรงอะไรอย่างนี้นะดีอ่า buff ปีกอะไรอย่างเงี้ย buff ดาบก็สำคัญนะเนี่ยทำดาบหักนะฮะ นี่ฮะ heal block ใช่ไหมฮะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือตีเข้าไปโอ้โห แบบเดียวหายไปหายไปครึ่งหลอดแล้วนะเนี่ย damage กับ rune ก็สามารถที่จะใช้ reference ตามนี้ได้เลยนะครับก็ค่อนข้างชัวร์นะค่อนข้างชัวร์นะครับก็ประมาณสักแบบไอ้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะไรสำหรับนี่ทีนี้นะฮะ เนี่ยครับ heal ปุ๊บกลับมานะฮะก็แตกแล้ว เราจะได้ <laughs> เราจะได้เห็นเลียมที่เป็น fail safe ในการช่วยทีมไหมนะเออเรียบร้อย <laughs> ตายไปแล้วไม่ทันได้เห็น damage ของเลียมเลยนะฮะแต่เลียมเนี่ยพอศัตรูแบบเอ้ยขึ้น wave สองเกราะแตกเนี่ยโหฟันแบบโอ้โหเป็นแบบหลักแสนได้เลยนะแรงแรงมากทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยๆดูอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะฮะไม่ทันนะ ก็เวลาเฉลี่ยก็อยู่อยู่อยู่ที่ประมาณช่วงนี้ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าโชคดี อาร์ เอ็น จี หน่อยก็ ยี่สิบหก วิ <laughs> นะครับ นี่ครับปึ๊บ buff ขึ้นมานะครับแน่เกาะแตกเรียบร้อยแล้วอ่า branding ป๊บป๊บป๊บอ่าตายนะครับ อ่าลิซ่าลากทีมไปฟันปึ้งปึ้งปึ้งอ่าโอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะได้ดูเรียมไหมนะ damage ของเรียมนะ จะเป็นเท่าไหร่กันนะเนี่ยโหนั่งลุ้นนะฮะ ไหนซิไหนซิ damage ของเรียมของเรา ฮะปึ๊บอ่าตีเข้าไปเกาะแตกละนืดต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 ืดเห็นไหมโอ้แรงมากเลยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดี Weapon Master น้ำเนี่ยก็ใช้อ่ากับ BJ5 ก็ได้นะครับผมใช้กับอ่าเจ้าตัว ทาทาลัสได้ mini boss ตัวที่เป็นแบบธาตุไฟก็ใช้ดีนะครับแบบหัวฟันดีเป็นแสนเลยนะฮะ เนี่ยฮะก็อันนี้ก็เข้าสู่ นี่ครับผมตัวทีมนะที่เราใช้กันนะครับก็คิดว่าวิดีโอนี้ก็เป็นไกด์อัปเดตนะผมสำหรับทีม BJ5 ที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับก็เพื่อนๆมีตัวไหนก็สามารถที่จะ ปั้นตามกันได้นะครับผมแล้วก็มันก็จะมี monster หลายๆตัวที่มันน่าสนใจนะอย่างเช่นเจ้าตัวลักชาซ่า เจ้าตัววานั่นแหละนะครับหรือว่าแซ่ไฟเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้เสริมทีมค่อนข้างดีนะครับก็เท่านี้ครับผมสำหรับการสรุปทีม BJ5 ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วเดี๋ยวเราก็เจอกันในวิดีโอหน้าขอให้เพื่อนๆทุกคนสนุกกับการฟาร์ม บี เจ แล้วก็ได้หินส้มกันรัวๆเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย